สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ทำได้เลยครับ ทำได้สักที เมสันเมาท์ ดาวเตะค่าตัวแพงของปีศาจแดง ที่หลายคนเริ่มตั้งคำถาม ระเบิดฟอร์มเทพสุดๆ ในคืนสำคัญ โชว์ฟอร์มสุดแกร่งด้วยการซัด สอง ประตู พา manchester united ถล่มแอตเลติกบิลเบาไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ในเลก สอง รวมผล สอง นัด ชนะขาดลอย เจ็ด ประตูต่อ หนึ่ง ผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูโรป้าลีกได้อย่างสง่างาม แฟนผีแดงรอมานานแค่ไหน รอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นับตั้งแต่เมสันเมาท์นะครับย้ายจากเชลซีมาด้วยค่าตัวมหาศาล หกสิบ ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม กว่าเขาจะได้ฉลองประตูแรกในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด กว่าจะได้สัมผัสความหอมหวานในรังเหย้า มันไม่ใช่แค่ หนึ่ง หรือ สอง วัน แต่เป็น หนึ่ง ปีเต็มๆที่แฟนบอลรอคอย เกมเมื่อคืนนะครับแม้ว่าปีศาจแดงจะโดนนำก่อนในครึ่งแรก แต่การลงสนามของเมสันเมาท์ในนาทีที่ หกสิบสอง เปลี่ยนเกมทั้งหมด สอง ประตูจากเท้าของเขาไม่เพียงแค่ช่วยให้ทีมกลับมา แต่ยังเป็นการตอกย้ำว่าคุณภาพเขายังอยู่ และนี่แหละคือเมสันเมาท์ที่แท้จริง สี่สิบสอง นัดก่อนหน้านี้นะครับเมาท์ยิงได้เพียง สอง ประตู แต่เกมเดียวของเมื่อคืนนี้เขายิงไป สอง ประตู และใช้เวลาแค่ ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้น นี่มันเรียกว่าเดือดแล้วดับยากชัดๆ เมื่อร่างกายเริ่มดี ความคมของเมาท์เริ่มกลับมา ห้า ครั้งหลังสุดที่เมสันเมาท์ง้างเท้ายิง ตรงกรอบถึง สี่ ครั้ง เปลี่ยนเป็นประตูถึง สาม ครั้ง สถิตินัดล่าสุดบ่งชี้ว่าเริ่มพัฒนาขึ้นนะครับ ผ่านบอลแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงหลบสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวลภาคพื้นดินชนะ สี่ ครั้ง และเข้าปะทะชนะ สาม ครั้งด้วยกัน ซึ่งเจ้าตัวนะครับเปิดใจหลังเกมว่ามันเป็นการรอคอยที่ยาวนานเกินไป แต่ผมแค่เดินหน้าต่อ ผมทำงานหนักในการฝึกซ้อมทุกวัน พยายามมองโลกในแง่บวก และพร้อมสร้างผลงานเมื่อได้โอกาส คำพูดที่แสดงถึงความเป็นมืออาชีพนะครับ แม้จะเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ ตัวอย่างของนักเตะที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของเมสันเมาท์ก่อนมาแมนยูกันหน่อยนะครับ เขาเคยเป็นเด็กปั้นของเชลซี แข้งคนโปรดของแฟนสิงห์บลู ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อเขาตัดสินใจร่วมทัพปีศาจแดง ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก แต่ชีวิตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมาท์ต้องเผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บไล่เรียงมาทั้งฤดูกาล จนทำให้เขาพลาดโอกาสลงสนามไปหลายเกม และเมื่อเขาได้ลงสนามนะครับ ฟอร์มการเล่นก็ยังไม่น่าประทับใจเท่าที่ควร แต่เกมเมื่อคืนนี้นะครับ เมาท์กลับมาแล้ว กลับมาในรูปแบบที่ทุกคนรอคอย ในจังหวะประตูแรกของเขานะครับ เขาพลิกบอลได้อย่างชาญฉลาด ก่อนซัดด้วยขวาด้วยความมั่นใจ ส่วนประตูที่สองนะครับ สติปัญญาระดับสูง อ่านเกมออกว่าผู้รักษาประตูคู่แข่งออกมาไกล จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายอย่างเฉียบคม ถามว่านี่คือจุดเปลี่ยนของเมาท์หรือไม่ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆ เกมเมื่อคืนนี้คือคืนของเขาอย่างแท้จริง และสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับ การได้กลับไปเล่นที่สนามของบิลเบาในรอบชิงชนะเลิศ จะเป็นโอกาสสำคัญในการคว้าแชมป์รายการใหญ่กลับมาอีกครั้ง และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ